จากสถานการณ์น้ำเริ่มท่วมบ้านเรือนประชาชนบริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีจนขณะนี้เกือบทุกครัวเรือนกำลังประสบปัญหาทางเดินเข้าออกสัญจรไปมาต้องเดินลุยน้ำหรือใช้เรือไปทำงานและไปเรียนซึ่งต่อมาได้มีทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่นำโดยนายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีตำบลเชียงรากใหญ่นายพรวิสิทธิ์เขียวอมพรรองนายกสภาเทศบาลผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนำโป๊ะแพลอยน้ำมาสร้างทางเดินเข้าออกให้กับชาวบ้านและผู้ประสบภัยน้ำท่วมนอกคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหมู่ 6 และหมู่ 7 ตำบลเชียงรากใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกมากขึ้น นายมานิตแก้วพวงนายกเทศมนตรีเชียงรากใหญ่กล่าวว่าโป๊ะแพดังกล่าวทางเทศบาลได้รับงบประมาณจำนวน 4 ล้านบาทเพื่อใช้ในการสร้างแพลอยน้ำที่ทำจากพลาสติกซึ่งแต่ละตัวจะมีความยาวขนาด1 คูณ 1 เมตรโดยเริ่มแรกแพดังกล่าวนั้นมีไว้เพื่อวางอยู่แนวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไว้รองรับนักท่องเที่ยวแต่เมื่อเกิดสถานการณ์วิกฤตน้ำท่วมในขณะนี้ทางเทศบาลตำบลเชียงรากใหญ่จึงนำเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันนำโป๊ะแพเคลื่อนย้ายมาจากริมแม่น้ำเจ้าพระยามาวางเป็นแนวทางเดินตามจุดที่น้ำท่วมดังกล่าวเพื่อสร้างความสะดวกสบายให้กับประชาชนในพื้นที่
และตอนนี้ทางเทศบาลเชียงรากใหญ่ได้ดำเนินการมีการช่วยเหลือเบื้องต้นอะไรยังไงกับชาวบ้านที่มีน้ำท่วมขังในเส้นทางฮะ
สำหรับในภายนอกกันกั้นเขื่อน ก็ได้ทำโป๊ะ ลอยน้ำทุ่นลอยน้ำมาต่อทำทางเดินให้กับชาวบ้านครับ
ครับผม
ทุกบ้านไปใช้ทางเดินออกไปภายนอกได้ครับส่วนภายด้านในคันกั้นก็ตั้งเครื่องสูบน้ำของอบจจำนวน12
อืม
นิ้ว1 เครื่องครับเพื่อสูบน้ำจากภายในให้ออกข้างนอก
ครับ อืม โป๊ะอันนี้เป็นโป๊ะอะไรครับ
ได้จากสนับสนุนจากกรมท้องถิ่น
โป๊ะจาก กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมอบให้กับเทศบาล
ฮะ
เมื่อปี 64
เขาเรียกว่าโป๊ะอะไรฮะอันนี้เป็น
โป๊ะลอยน้ำทุ่นลอยน้ำครับ
โป๊ะลอยน้ำจริงๆเราขอมาในเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
แต่ว่าเมื่อถึงยามนี้แล้วเนี่ย ตรงข้างนอกมันไม่มีความจำเป็นก็เลยเอาโต๊ะเนี่ย
เอานี่มาก่อน
มาช่วยประชาชนในตำบลเชียงรากใหญ่นอก
ช่วยเหลือความเดือดร้อนไปก่อน
อืม ครับ
บรรเทาความเดือดร้อน
ครับผมในฐานะชาวบ้านมีความรู้สึกไงบ้างฮะตอนนี้ฮะ
ก็ดีใจอะค่ะ ที่มีโป๊ะมาช่วยทางนี้คือทางเดินเราจะได้สะดวกขึ้น ไม่ลุยน้ำเหมือนเมื่อก่อน เหมือนทุกปีทุกปีอะค่ะ
อืมปกติน้ำท่วมสูงขนาดไหนฮะที่นี่ฮะ
มันเลยประมาณเนี้ยค่ะ
ฮะ
หน้าขาขึ้นมาค่ะ
อืมอันนี้ถือว่าเป็น ครั้งแรกที่มีการทำ
ครั้งแรกที่มีการทำโป๊ะให้เดิน
อืมครับผมอยากจะฝากขอบคุณหน่วยงานอะไรฮะ
ฝากขอบคุณนายกมากเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้อะค่ะ ชาวบ้านขอขอบคุณนายกมากเลยค่ะ
อีกลูกนึงเหรอ ลูกไหนลูก
ที่มันโค้งไม่ถูก จอดแทนหน้าบ้านเราตั้งนานเราจะไม่เก็บเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เป้าประเดิม